สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครู Patcharaporn Nukrathok ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ หน่วยการเรียนรู้ที่สี่ วัสดุและสสาร เรื่องการหามวลและปริมาตรของแก๊ส วันนี้นะคะเราก็จะไปศึกษาเกี่ยวกับการหามวลและปริมาตรของแก๊ส พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปศึกษากันได้เลยนะคะ
สถานะของสสารสำหรับในวันนี้เราจะศึกษาสถานะของสสารก็คือสถานะแก๊ส สถานะแก๊สมีลักษณะก็คือมีมวลต้องการที่อยู่ สามารถสัมผัสได้ มีรูปร่างและปริมาตรเปลี่ยนแปลงตามภาชนะที่บรรจุ มีอนุภาคกระจายอยู่ห่างจากกันมากกว่าของเหลว ทำให้เคลื่อนที่ได้ดีกว่าของเหลว ตัวอย่างของสสารที่อยู่ในสถานะแก๊สก็เช่นอากาศในลูกโป่ง แก๊สร้อนในบอลลูน ไอน้ำ ลมหายใจ เป็นต้น ซึ่งเดี๋ยวคุณครูก็จะมีคลิปความรู้เรื่องสถานะของแก๊สไว้ให้นักเรียนได้รับชมกันนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ
สมบัติของสสารในสถานะแก๊สจากการสังเกต ว่ามันมีมวลหรือไม่ต้องการที่อยู่หรือไม่รูปร่างและปริมาตรเป็นอย่างไร ใช้เครื่องมือวัดมวลและปริมาตรของสสารในสถานะแก๊สให้ถูกต้อง ก่อนเรียนครับยิงคำถามให้กับนักเรียนได้ลองคิดดูก่อน นักเรียนคิดว่ารอบตัวของเรามีอะไรบ้างที่เป็นแก๊สยกตัวอย่างขึ้นมาในใจสิ แก๊สมีสมบัติอะไรบ้างสมบัติของแก๊สเนี่ยจะเหมือนหรือแตกต่างจากของเหลวกับของแข็งอย่างไร จะได้ไปเรียนรู้กันนะครับ ก็คือแก๊สเนี่ยเป็นสถานะหนึ่งของสสารที่เราสามารถพบได้ทั่วไปเฉกเช่นเดียวกับของแข็งและของเหลวแก๊สที่นักเรียนควรรู้จักก็คือหนึ่งแก๊สออกซิเจน ที่ใช้ในการหายใจของสิ่งมีชีวิตแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่พืชเนี่ยใช้ในการหายใจและก็แก๊สปิโตรเลียมเหลวที่ใช้เป็นเชื้อเพลิง นี่ครับคือสิ่งที่เราควรรู้จักในสถานะแก๊ส แก๊สจะมีอนุภาคที่เรียกว่ากระจัดกระจาย วงกลมวงหนึ่งแทนอนุภาคครับอยู่กระจัดกระจายเกาะตัวกันอย่างไม่หนาแน่นสามารถสัมผัสได้ แก๊สมีมวลต้องการที่อยู่หรือไม่ เราไปดูการทดลองกันครับว่าเราจะทดลองแบบไหนว่าเราจะรู้ได้ไงว่าแก๊สมีมวลหรือเราจะรู้ได้อย่างไรว่าแก๊สเนี่ยต้องการที่อยู่หรือไม่ อันดับแรกครับแก๊สมีมวลหรือไม่ทำได้อย่างไร ตามลูกศรไปเลยครับอันดับแรกครับชั่งมวลของลูกโป่งและยางรัดของ ตามภาพเลยนะครับ เป่าลูกโป่งรัดด้วยยางรัดแล้วชั่งมวลครับ อ่าหลังเป่าก่อนเป่าคำนวณหามวลของอากาศ เราไปดูกันครับถ้าเราดูแบบนี้แล้วนักเรียนคิดว่าลูกโป่งเนี่ยมีมวลหรือไม่ รู้ได้อย่างไรครับรู้ได้ตามนี้ครับเมื่อเราชั่งลูกโป่งครับก่อนเป่าลมไป ครูสมมุติขึ้นมาว่า ก่อนเป่าลมเนี่ยลูกโป่งมีมวล ศูนย์จุดศูนย์ห้า กรัมอันนี้คือสมมุตินะครับหลังเป่า หลังเป่าลม นำไปชั่งลูกโป่งมีมวล ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด กรัม แสดงว่าครับ อากาศมีมวลแน่นอนเพราะว่าก่อนเป่าเนี่ยมัน ศูนย์จุดศูนย์ห้า หลังเป่ามัน ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด อ่าเพราะเมื่อเป่าลูกโป่ง เพราะเมื่อเป่าอากาศเนี่ยเข้าไปในลูกโป่งแล้ว เราพบว่ามวลมันเพิ่มขึ้นเมื่อเอาไปชั่งเนี่ย แสดงว่ามวลที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเท่ากับมวลของอากาศ นำมาคิดคำนวณครับเอา ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ลบกับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ได้เป็นมวลของอากาศเกิดขึ้นแสดงว่ามวลของอากาศเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง กรัมนั่นเองสรุปแล้วว่าแก๊สมีมวลเท่ากับอากาศมีมวลเช่นเดียวกัน ข้อต่อไปครับแก๊สต้องการที่อยู่หรือไม่ทำได้อย่างไรอันดับแรกครับเราใส่น้ำสีครับเราใส่น้ำสีครับลงไปในแก้วใสครับ แล้วคว่ำลงไปในอ่างน้ำโดยหลักในการคว่ำก็คือ ห้ามให้มีฟองอากาศอยู่เด็ดขาด หลังจากนั้นเรานำหลอดดูดครับนำหลอดดูดแทงเข้าไป แล้วห่อหุ้มด้วยถุงพลาสติกที่รัดปากถุงให้แน่นจากภาพมันจะไม่แน่นนะครับแต่เราต้องรัดปากถุงตรงนี้ให้แน่น นะครับแล้วเสียบ หลอดดูดอ่าเมื่อกี้ครูพูดผิดต้องรัดปากถุง เอ่อต้องนำปากถุงเนี่ยรัดลูกโป่งให้แน่นก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยจึงนำหลอดดูดเนี่ย เสียบเข้าไป ยังแก้วน้ำ หลังจากนั้นครับ นักเรียนคาดคะเนได้เลยครับ ว่าถ้าบีบอากาศในถุงพลาสติก เราทำการบีบครับขยำขยำขยำถุงพลาสติกครับที่รัดแน่นตรงหลอดดูดแล้วเนี่ยนักเรียนคิดว่า แก้ว ใบเนี้ยแก้วใบเนี้ย จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง อ่าเราคิดตามนะครับแก้วใบนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างไปดูผลการทดลองกันเลยครับ ก่อนไปดูผลการทดลองครับมีคำถามอีก เมื่อบีบอากาศจากถุงพลาสติกเข้าไปในแก้วนักเรียนสังเกตเห็นอะไรบ้างอ่าไปดูผลกันเลยครับ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าเอ้ยมีฟองอากาศผุดขึ้นมาในในน้ำสี แล้วน้ำสีเนี่ยมีระดับน้ำที่ลดลง อีกรอบครับเมื่อเราบีบครับถุงพลาสติก อ่าที่มีอากาศอยู่ บีบเข้าไปผ่านหลอดดูดเข้าไปแล้วก็ผ่านไปยังแก้วน้ำสีที่เราคว่ำไว้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าน้ำ ลดลง และมีฟองเกิดขึ้น ภายในแก้ว น้ำสีที่ลดลงเป็นเหตุ เพราะอะไรครับ คำตอบก็คือเพราะอากาศจากถุงพลาสติกนี่แหละที่เราบีบเข้าไป จะเข้าไปแทนที่น้ำทำให้น้ำบางส่วนเนี่ยต้อง ต้องอพยพครับต้องย้ายออกมาอยู่ในกะละมังหรืออยู่ในอ่างน้ำที่เราเตรียมไว้ อ่าแสดงว่าจากการทดลองนี้ครับ อากาศต้องการที่อยู่ก็คืออากาศในถุงพลาสติกเนี่ยต้องการที่อยู่เพราะว่ามันเข้าไปแทนที่ น้ำในแก้วและทำให้น้ำเนี่ยค่อยๆลดลง อพยพออกมาอยู่ตรงอ่างน้ำ อ่าในขณะเดียวกันเนี่ยอากาศในแก้วก็จะมีปริมาณที่เพิ่มขึ้นอีกด้วย ตอนนี้เรารู้ไปแล้วครับสองสมบัติก็คืออากาศต้องการที่อยู่และอากาศมีมวลอากาศเท่ากับแก๊สนะเน้นย้ำอากาศเท่ากับแก๊ส ก็คือแก๊สต้องการที่อยู่แล้วก็แก๊สมีมวล ต่อไปครับสมบัติข้อต่อไป แก๊สมีปริมาตรและรูปร่างอย่างไร อ่า เราไปเรื่องของปริมาตรกันก่อนครับแก๊สมีปริมาตรเป็นอย่างไรทำได้อย่างไรครับขั้นตอนแรกครับเราเตรียม หลอดฉีดยา กับ ก้านหลอดฉีดยาอันดับแรกหลอดฉีดยาจะเป็นรูปร่างแบบนี้ใช่ไหมครับอ่า ขั้นตอนแรกครับเราดึงก้านหลอดฉีดยาขึ้นดึงขึ้น หลังจากนั้นบันทึกปริมาตรของอากาศที่เกิดขึ้นครูบันทึกได้ว่า ครูอ่านค่าตรงนี้ครับ ก้าน อ่านค่าตรง ตัวเลข ในหลอดฉีดยาก็เราจะพบว่าอ่านค่าได้สิบมิลลิลิตร ขั้นตอนต่อไปครับ คาดคะเนว่าถ้าหากเราใช้มือปิดครับนี่ครับใช้มือปิดปลายหลอดฉีดยาและดันก้านหลอดฉีดยาลง จนไปต่อไม่ได้และปล่อยมือปริมาตรของอากาศจะเป็นอย่างไร คำตอบก็คือเราสามารถเนี่ยดัน ก้านหลอดฉีดยาเนี่ยลงไปได้ นิดนึง นะครับและพบว่าปริมาตรของของอากาศเนี่ยลดลงและเมื่อปล่อยมือที่ดันก้านหลอดฉีดยาจะเลื่อนขึ้นนี่ถ้าเราเอามือเนี่ยไปไปดันลงไปใช่ไหมไปดันลง ดันจนมันดันไม่ดันไม่ได้แล้วอ่ะเพราะว่าเราใช้มืออีกข้างนึงปิด ปิดปลายของมันไว้หลังจากนั้นพอเราปล่อย ปล่อยมือที่ดันตรงนี้ครับก้านหลอดฉีดยาเนี่ยจะทำการเด้งขึ้นอ่าก็คือเลื่อนขึ้นไปนั่นเองตรงนี้ครับครูอ่านค่าได้แปดมิลลิลิตร จะเห็นได้ว่าค่าของมันเกิดการเปลี่ยนแปลงไปปริมาตรของมันเกิดการเปลี่ยนแปลงไป ขั้นตอนที่สามครับ เราทำการ ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่า ผลของปริมาตรของอากาศเมื่อกดลงไปจนกดต่อไม่ได้แล้วเนี่ยเรากดลงไปจนกดต่อไม่ ไม่ได้แล้วบันทึกอีกครั้งหนึ่งและปล่อยก้านฉีดยาจนหยุดนิ่ง พอเรากดต่อไปครับเรากดต่อไป กดแรงๆเลยจนกดไม่ได้แล้วแล้วก็ปล่อยครับ ปล่อยให้มันเด้งเลย ปรากฏว่าอ่านค่าได้หกมิลลิลิตร สรุปครับ ปริมาตรของหลอดฉีดยาที่บรรจุ อากาศเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงได้เมื่อกดก้านหลอดฉีดยาเนี่ยลงจนสุด ปริมาตรของ หลอดฉีดยาเนี่ยจะลดลงจนถึงระดับหนึ่งหลังจากนั้นพอปล่อยก้านหลอดฉีดยาไป ปริมาตรของอากาศเนี่ยจะทำการเพิ่มขึ้น แสดงว่าแสดงว่า เป็นอย่างไรมีคำถามอีกครับปริมาตรของอากาศมีความสัมพันธ์กับปริมาตรหลอดฉีดยาอย่างไร ปริมาตรของอากาศมีความสัมพันธ์กับปริมาตรของหลอดฉีดยาอย่างไรครับคำตอบก็คือ ปริมาตรของอากาศจะเท่ากับปริมาตรของหลอดฉีดยาเลย ปริมาตรของอากาศมีค่าคงที่หรือไม่รู้ได้อย่างไรจากค่าที่เราอ่านครับปริมาตรของอากาศมีค่าคงที่ไหม คำตอบก็คือ อากาศมีปริมาตรไม่คงที่เน้นย้ำไว้เลยนะครับอากาศมีปริมาตรไม่คงที่หรือแก๊สเนี่ยมีปริมาตรไม่คงที่เนื่องจากว่าจากการที่เราอ่านค่ามาเออค่าจากการทดลองเนี่ยมันแตกต่างกันหมดเลย นะครับสรุปก็คืออากาศมีปริมาตรไม่คงที่เอ้าแล้วรูปร่างของอากาศหรือรูปร่างของแก๊สล่ะเป็นอย่างไร ขั้นตอนแรกครับนำลูกโป่งมา เป่าลูกโป่ง แล้วทำการปิดปากลูกโป่งให้แน่นสังเกตรูปร่างของลูกโป่งครับนักเรียนสังเกตรูปร่างของลูกโป่งครับเป็นอย่างไรครับหลังจากเป่าแล้ว เป็นอย่างไรก็ก็คือ อากาศที่เราเป่าเข้าไปหรือแก๊สที่เราเป่าเข้าไปเนี่ยจะมีรูปร่างแบบเหมือนทรงกลมเลยคล้ายลูกโป่ง ก็แน่นอนสิก็มันคือลูกโป่งอ่ะมันจะรูปร่างคล้ายอะไรล่ะ นะครับ การทดลองต่อไปครับเราเสียบปลายหลอดพลาสติกแข็งครับข้างหนึ่งเข้าไปในถุงมือยางครับซึ่งเป็นภาชนะ อีกหนึ่งอัน นะครับแล้วใช้ยางเนี่ยรัดให้แน่น หลังจากนั้นครับเราเอาลูกโป่งครับที่เป่าจนเต็มแล้วเนี่ย มาติดปลายอีกข้างหนึ่ง อ่า รัดยางให้แน่นเหมือนเดิมอ่า โดยยังคงบีบปากลูกโป่งไว้ คาดคะเนครับถ้าหากเราปล่อย มือหรือปล่อยเชือกเนี่ยที่เราปิดลูกโป่งไว้ ไหลตามท่อพลาสติกมานักเรียนคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น น่าจะไม่ยากมั้งน่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเด็กๆครับ อ่ะคำตอบก็คืออากาศในลูกโป่งเนี่ยจะไหลเข้าไป ในถุงมือยาง ซึ่งทำให้รูปร่างของแก๊สที่เกิดการเคลื่อนที่ไปเนี่ย จากกลมๆคล้ายกับลูกโป่งเนี่ย รูปร่างของมันจะเปลี่ยนไปเป็นถุงมือ แสดงว่าแก๊สครับมีรูปร่างไม่คงที่ครับเพราะว่าแก๊สเนี่ยจะเปลี่ยนรูปร่างตามภาชนะที่บรรจุและจะทำการฟุ้งกระจายเต็มภาชนะเลยก็ว่าได้ สรุปครับวันนี้เรื่องสมบัติของแก๊สไม่ยากเลยครับแก๊สมีมวล แก๊สต้องการที่อยู่ แก๊สมีรูปร่างไม่คงที่และแก๊สมีปริมาตรไม่คงที่หากใครยังไม่เข้าใจว่าทำไมจึงเกิดเหตุเช่นนี้นะครับ ย้อนกลับไปดูตั้งแต่ต้นคลิปว่าเอ้ยมันมีมวลได้อย่างไรต้องการที่อยู่ได้อย่างไรล่ะ รูปร่างมันไม่คงที่ทำไมอ่ะและปริมาตรมันไม่คงที่มันเป็นอย่างไร
แบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนยกตัวอย่างชื่อสสารในชีวิตประจำวันที่อยู่ในสถานะแก๊สมาห้าชื่อ ข้อสองนะคะ แก๊สที่พบในชีวิตประจำวันมีผลเสียต่อสิ่งมีชีวิตหรือไม่อย่างไร และข้อที่สามนะคะ นักเรียนคิดว่าวิธีการใดที่สามารถช่วยลดปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศได้เหมาะสมที่สุดระหว่างการปลูกต้นไม้กับกับลดการใช้รถยนต์เพราะอะไรนะคะ วันนี้คุณครูก็ฝากแบบฝึกแบบฝึกหัดไว้เพียงสามข้อให้นักเรียนทำลงไปในสมุด ทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งงานเข้าไปในไลน์กลุ่มนะคะ วันนี้คุณครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ